สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ สร้างบุญ Channel นะครับ ตั้งเด็กนี่มาอยู่ใกล้ๆกับตาเลยนะครับ ผมพยายามที่จะค้นหาคนมีเซนส์นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เอง พี่ชื่ออะไรครับ <laughs> ไม่พูด <laughs> พี่เลิฟนะครับ แต่ชื่อจริงก็นั่นแหละครับ โอ้ชื่อเพราะด้วยนะครับ
ความเป็นคนของตนไว้ ชาวพุทธจึงจำเป็นต้องรักษา
นายพรเทพ โอ้ สมชื่อเนาะ
การจะรักษา
สกุล
ต้องอาศัยปัญญาเข้าช่วย จึงจะรักษาไว้ได้โดยง่าย
นะครับ นายพรเทพ ทราจารวัฒน์ โอ้
แปลว่าปกติ
ชื่อก็งาม นามก็เพราะอย่างเงี้ยนะ
ปกติ แต่ปัจจุบันนี้
สกุลก็สนออย่างเงี้ยนะ
เป็นปกติวิสัย ที่ถือว่าไม่
สมชื่อพรเทพจริงๆแล้วมีเซนส์นะเนี่ย
เป็นคนในเมืองก็ประมาณห้าร้อย เมื่อความวิบัติไปเช่นนี้ ประเทศชาติบ้านเมือง ที่เคย
คนมีเซนส์นะครับเนี่ยผมกำลังติดตามอยู่ ที่แรกไม่เชื่อนะผมโอ้โห ดูไปดูมาเออใช่ตัวนี้
จนประชาชนนอนตาไม่หลับ สะดุ้งหวาดระแวงกันไปทุกเมื่อ เราจะให้ผู้ใดมาดับความทุกข์ความลำบากครั้งนี้ เราชาวพุทธแต่ละคนนี่แหละคือผู้ดับ เราจะดับทุกข์ด้วยกัน ถึงคนอื่นไม่ใช่ผี เราก็จะถือเพียงลำพัง ถ้าเปรียบประเทศไทยเหมือนหม้อน้ำใหญ่ เป็นหม้อน้ำที่กำลังเดือดพล่าน เดือดพล่านเพราะฟืน
พี่เลิฟเหตุการณ์จะเกิดขึ้นข้างหน้า
ประชากร
พี่รู้ได้ยังไงครับ
ต่างคน ที่กระทบกระทั่งกัน
นี่ไม่ตอบอีก
ก็ค่ายถ้าตัวเรามีจิตพระใจ ก็เหมือนกับ
หุงข้าวก่อน
ออกจากกอง
บะเดินตัวรั่วกันนะ
แม้น้ำในหม้อจะยังเดือดพล่าน
ทำไมเสรนเยอะนี่ฮะ
แต่ก็ไม่ใช่เพราะเรา เมื่อแต่ละคนต่างดึงตนเองออกจากกองทุกข์ โดยไม่เกี่ยงงอนกันอย่างนี้ ไม่เหลือช้า ไฟทุกข์ย่อมดับมอดลงเอง
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาจะมา
ได้
<laughs> พอไทยทำอย่างงี้ <laughs> ไม่พูดเมื่อกี้ทำไมพูดดีแท้ ก็เปิดมาที่เออเนาะ
จำต้องหาวิธีการ ซึ่งพิธี
นี่
คือพิธีสูตรพระ
เมื่อกี้ทำไมพูดดีผมอันนี้
เช้าก่อนออกจากบ้านให้เอาพระเครื่องที่
คนมีเซนส์นะนะครับ
คออยู่ใส่ในมือพนม หรือพนมมือ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
บูชาพระ แล้วตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีลห้าดัง
ถือไอ้เน่า
ปาณาติปาตาเวรมณี
หุงข้าว
ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่า อทินนาทานาเวรมณี
นี่ครับ อย่างพี่ผมบันทึกหนู
ข้าพเจ้าจะไม่ลักขโมย
เก็บไว้แล้วก็เก็บไปเลยเหรอ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิด
ที่แรกไม่เชื่อเนาะ
มุสาวาทา
ที่แรกผมไม่เชื่อนะครับตอนนี้ผมเริ่มเริ่มมองอะไรบางอย่างแล้ว
ข้าพเจ้าจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
อาจารย์ผมเองครับ
ข้าพเจ้าจะไม่เสพของมึนเมา ในทางการแพทย์โรคที่เกิดขึ้นมีสองประเภท คือหนึ่งโรคประจำสันฐาน เช่นโรคชรา โรคจากเชื้อโรคที่ระบาดเป็นครั้งคราว สอง โรคที่เกิดขึ้นจากการ
เนี่ยบอกมีเซนส์นี่ยิ่งมีเซนส์เล่นเล่นตัวอีก
ทำให้อายุสั้น เช่นบุคคลประเภทเจ้าพ่อทั้งหลายฆ่าคนมามาก
เนี่ย
ลงท้ายก็ถูกเขาฆ่าเอาบ้าง หากศีลข้อสอง
ทีแรกคุยมาไม่เชื่อนะพอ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 จับได้โอ้
ทำให้เกิดโรคประสาท เช่นโรคชักชราโรคจิต
พูดจริงตัวนี่
หากศีลข้อสามทำให้เกิดกามโรคหรือโรคเอดส์ได้ง่าย หากศีลข้อสี่ ทำให้เกิดโรคความจำเสื่อม
โอ้ ท่านท่องศีลห้าได้ดีมากเลยครับ
ผู้ที่โกหกมากๆเข้า ลงท้ายแม้กระทั่งตัวเองก็หลงลืม
จริงครับจริงครับ
ว่าเรื่องที่ตนพูดถึงนั้นเป็นเรื่องจริง
คนมีเซนส์นะครับ ต้องติดตามครับ
หรือโกหก หากศีลข้อห้า ทำให้เกิดโรคหรือสุราเรื้อรัง ก็ผ่าน ก่อภัยต่อชาวบ้านได้ง่าย
เซนส์ดี
ดังนั้น
เจอเนาะ <laughs> โอสาธุครับอาจารย์ผมเองครับ โอเค โอ้เงียบเลย นี่ครับพระไม่ค่อยเยอะเลย เก็บข้างหน้าเลยบอก จะปลาเดินไปไหมนั่นนู่นอยู่ตรงนี้
ทำไมเราปรา
นู่นนู่น นู่นนู่นอยู่ตู้พระไตรปิฎก
ตาทำ